เริ่มทำครัวทำอาหารเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องมีเนี่ยยังไงขาดไม่ได้เนี่ยก็คือมีด และเพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามีดเนี่ยมันมีหลายแบบมาก ถ้าเริ่มไปเนี่ยทุกคนเนี่ยก็คงจะเริ่มใช้จากมีดเชฟนะครับเพราะว่ามันก็สารพัดประโยชน์มากเลย แล้วต่อมาเนี่ยก็จะเป็นมีดของจีนนะก็สำหรับคนที่ชอบสับอะไรอย่างนี้นะแต่ถ้าเกิดใครชอบดูอนิเมะเนี่ยหรือว่าเคยดูพวกอนิเมะทำอาหารหรือหนังญี่ปุ่นก็ตามทุกคนเนี่ยจะต้องเคยเห็นมีดตัวนี้ครับรูปทรงเนี่ยจะเหมือนมีดอิโต้ครับแต่ว่ามันจะเหมือนปังตอเล็กๆซึ่งมีดตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่ายานางิ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นมีดที่เอาไว้สำหรับทำอาหารญี่ปุ่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นพื้นฐานเลยแต่วันนี้เราจะมารีวิวมีดญี่ปุ่นของแท้กัน นี่เลยครับมีดยานางิจาก BECEFF อันนี้เนี่ยก็จะเป็นมีดที่ขายทั่วไปในตลาดนะทุกคนก็จะขายอยู่ที่ประมาณ100 ถึง 300 บาท ราคาแค่ประมาณนี้เองครับ แล้วก็ตัวคุณภาพหรือว่าวัสดุเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเหล็กที่ตัดมาแล้วเอามาลับให้คมนะ ซึ่งอันเก่าของผมนะครับก็จะเป็นแบบเคลือบเซรามิกนะแล้วก็จะเป็นด้ามเนี่ยจะเป็นแบบตัวของพลาสติก จะมาดูกับตัวมีดของ BECEFF ที่ผมได้มาใหม่นะครับก็จะเป็นตัวงานเหล็กไฮคาร์บอนนะแล้วก็เป็นงานตีมืออีกด้วยซึ่งการตีมือเนี่ยทุกคนก็อาจจะคิดว่าอ่ะตีมือ ไม่ใช่นะตีมือ
<laughs> เดี๋ยวอันนี้ป้าก็เล่นน่ะ
ตีมือ ไม่ใช่นะแต่ว่าการตีมือที่เขาหมายถึงเนี่ยคือการที่ถ้าเกิดใครเคยดูการทำดาบซามูไรหรือดาบคาตานะของญี่ปุ่นเนี่ยก็คือเขาเนี่ยจะเอาช่างตีเหล็กมาตีแบบเปงเปงเปงเลยซึ่งการทำอย่างนี้เนี่ยจะทำให้ตัวของเหล็กเนี่ยหรือว่าตัวใบมีดหรือใบดาบเนี่ยมันจะแข็งแรงกว่า ซึ่งรอยตรงนี้เนี่ยก็มันไม่ได้เป็นรอยที่เขาตั้งใจทำขึ้นมานะอันนี้เนี่ยเป็นรอยจากการตีมีดนะทุกคนซึ่งมันก็ดูสวยมากๆเลยนะ ส่วนอันนี้นะทุกคนมันคือรอยที่ทำตามเลียนแบบนะอันที่ผมรีวิวไปรอบที่แล้วนะครับแล้วก็ดูความแตกต่างฮะนี่ฮะมันจะดูไม่ค่อยชัดนะแล้วก็รอยมันจะดูแบบแปลกๆเหมือนตั้งใจทำนะทุกคน อันนี้เนี่ยรอยเนี่ยมันตื้นนะทุกคนมันเป็นรอยจากการทำสีนะมันไม่ใช่รอยที่แบบเนี่ยเป็นการตีเหล็กนะรอยการตีเหล็กเห็นไหมฮะ มันจะค่อนข้างเห็นได้ชัดเลยนะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นไม้แท้นะทุกคนถ้าเห็นนะเนี่ยมันเข้ามาแน่นมากฮะมันไม่มีรอยต่อเลยนะ ตัวนี้นะทุกคนคือสันมีดจะเห็นว่ามันหนานะค่อนข้างหนาเลยนะทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวใบมีดเนี่ยมันก็จะค่อนข้างบางแล้วก็มันจะเป็นคมสองด้านนะทุกคน ตัวใบมีดนะทุกคนเขาออกแบบมาให้มันมีความโค้งเล็กน้อยนะฮะเวลาหั่นเนี่ยจะได้ไม่กินเนื้อเขียงนะทุกคน เราจะลองเทียบน้ำหนักในแบบของผมดูนะก็คือเอามือนี่แหละจับเลยเราจะเริ่มจากนี่ก่อนนะ ตัวมีดอันเก่าของผมนะทุกคน เราจะจับนี้ ก็ไม่ได้ดักมากทุกคนก็ค่อนข้างเบานะนี่ฮะ แต่ถ้ามาเทียบกับตัวของมีด BECEFF นะ มีด BECEFF เนี่ยจะหนักกว่านะทุกคนอาจจะเพราะว่ามันทำมาจากตัวเหล็กเลยนะ ก็เวลาหั่นหรือว่าเวลาจับให้เข้ามือทุกคนผมว่าตัวนี้เนี่ยเวลาจับแล้วเนี่ยมันรู้สึกได้ feel กว่ามันรู้สึกได้ feel กว่ามากๆเลยมากกว่าจับไอตัวเก่าอันนี้อีกนะทุกคนก็ถือว่าเข้ามือครับ เราจะมาลองความคมกันนะทุกคนอันนี้ นะจับมือเดียวอย่างนี้เลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เอาด้านนี้แล้วกัน คมมาก นี่นะทุกคนคือคมมากเลยนะแบบอาจจะต้องเนี่ยฮะ มันถือว่าคมมากเลยนะอันนี้หันไปข้างหน้าฮะ หันมาข้างหลัง เนี่ย อันนี้คือผมจับคนเดียวนะบอกก่อนเนี่ยมันคมมากๆฮะ ทุกคนก็คงคิดนะครับว่าโอ้โหคุณภาพมันดูดีขนาดนี้มันดูสวยขนาดนี้มันต้องแพงหลักพันแน่ๆเลยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามีดญี่ปุ่นตัวนี้เนี่ยราคาแค่300กว่าบาทเอง ถ้าเกิดทุกคนเคยดูในราคาตลาดนะทุกคนตัวมีดเนี่ยมันจะค่อนข้างแพงเลยนะยิ่งมันเอาออกมาจากยิ่งมันส่งมาจากญี่ปุ่นเนี่ยก็อย่างต่ำก็พันกว่าเลยครับ แต่เราเนี่ยสามารถใช้ตัวมีดงานญี่ปุ่นเนี่ยฮะทุกคนในราคาขนาดนี้ได้เนี่ยผมว่าคุ้มมากเลยนะ ก็หลังจากที่ผมได้ทดสอบนะทุกคนก็จริงๆเนี่ยผมว่ามีดตัวนี้เนี่ยมันสามารถเอาไปหั่นบางได้ค่อนข้างง่ายด้วยนะเนื่องจากว่ามันคมนะทุกคนมันจะไม่ได้ติดหรือมันไม่ได้ทำให้เนื้อเสียหายมากขนาดนั้นนะก็ถือว่าเป็นมีดที่ดีมากๆเลยในราคา300นะทุกคนก็คุ้มมากๆครับก็มีดตัวนี้เนี่ยมันไม่เหมาะกับการหั่นอะไรหนาๆนะอย่างเช่นพวกฟักทองหรือว่าฟักอันใหญ่ๆเนื้อหนาๆทุกคนถึงแม้ว่าตัวมีดเนี่ยมันจะมีความหนาแต่ว่ามันเอาไว้สไลด์หรือว่ามันเอาไว้สับอย่างเดียวครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะทุกคนว่ามีดตัวนี้เนี่ยด้วยความที่ตัวสันเนี่ยมันหนาทุกคนเวลาหั่นอะไรหรือสับอะไรที่มันหนาๆแข็งๆนะอย่างเช่นพวกฟักทองเนี่ยมันก็จะสับไม่ค่อยลงนะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องการสับการซอยอะไรเนี่ย อย่างเงี้ยผมว่าผมให้เต็ม10เลยครับ ใครอยากมีมีดทำอาหารแบบญี่ปุ่นนะทุกคน มีเอาไว้ติดบ้านนะ ผมก็แนะนำตัวนี้เลยนะ ราคาไม่แรงนะ ราคาถูกมากๆเลยนะทุกคน แล้วคุณภาพก็ดีมากๆด้วย ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามนะครับ และถ้าเกิดว่าใครอยากได้ ผมจะแปะ Link ไว้ใต้ description ครับ วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย